ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และตัวที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็เป็นตัวของฟูจิโทระนั่นเองนะฮะ ส่วน ก็ไม่ได้มีเหรียญหรือ sup อะไรมาให้ดูนะ เพราะว่าจะมาเล่นในหมวดเลเวลแปดสิบนั่นเองนะ หรือเป็นหมวดอีเวนต์นั่นเองนะ เริ่มเกมมาเราก็กด skill สองไปตรงกลางก่อนเลยแล้วกันนะ อีกฝั่งเขามีเป็นกราฟด้วยนี่คือแบบ เราหยีเลยอ่ะ เราแหยงเลยของแหยงเลยอ่ะ แต่ว่ามีกราฟสองตัวนี่กราฟหนุ่มมาจากไหนก็โอเคเรา skill หนึ่งอุ้ย เราโดนอะไร knockback วะ โดนชิริวโอ้โห เราต้องรีบมาดึงธงกันตรงนี้เขาบ้างอ้าวสรุป skill มั่วนี้เราก็ดึงเสร็จเราดีแบบนี้ เออ
A few moments later.
โอเคเกิดใหม่กันอีกทีหนึ่งนะเมื่อกี้ก็โอ้โหโดนการันตี เค โอ จากชิริว แย่เลยเรา <laughs> เออซึ่งคลิปนี้ผมก็จะไม่มีการแบบมาอ่าน skill ตอนเปิดคลิปนะเพราะว่า มันแบบมันไม่ใช่สไตล์ช่องผมไงหรือก็คือผมขี้เกียจนั่นแหละนะเรา skill หนึ่งไปก่อน โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมีการตี เค โอ เอออีกละ เอ้ยแล้วมันไม่ใช่สไตล์ช่องผมนะเพราะว่าผม เรียกว่าขี้เกียจอะนะในการอ่านก็เดี๋ยวจะนึกอะไรออกก็จะพูดแล้วกันนะโดยที่ทั้งสอง skill ของฟูจิโทระเนี่ยมันก็เป็น skill เปอร์เซ็นต์เลือดนะทำให้ฟูจิโทระมันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะมันไม่ใช่แสงวิ่งที่จะแบบมี damage ในตัวเองก็ออฟที่แนะนำก็จะเป็นออฟแบบเลือดกับพลังป้องกันนะเอ่อส่วน sup ก็ ยังไงดีอะก็ใส่ Getter แล้วกันนะเลือดเยอะๆ เอ่อใช้ sup ให้มันได้เยอะที่สุดอะโอเค skill สองมาธงหน้าบ้านเขาเลยแล้วก็นี่เลยส่งลงนรกไปก่อนเนี่ยมันชื่อท่านี้นะ <laughs> ชื่อท่านะขอส่งลงนรกสักหน่อย <laughs> ชื่อท่ายังปั่นนะเออโอ้โหโดนกราฟ เออ <laughs> สีขาวนี่แพ้กราฟทุกตัวเราโอเคเราดอนมาก่อนนะเราดึงธงเออไม่รอดอีกแล้ว เออ <laughs> เกมนี้คือตายเยอะจัดจัดโอเค โอเคเกิดใหม่รอบที่ร้านมันอาจจะ รอบที่ร้านจะเยอะเกินไปหน่อยนะโอเคเรา skill สองมาเหมือนตรงกลางจะมีใครโอเป็นกลางชี้ริวด้วยเราไปก่อนแล้วก็ดอนมาก่อนแล้วก็ตีไปตีแต่ก่อนแล้วก็ส่งลงนรกไปโอเค skill เรามีหลายฮิตอยู่นะ skill หนึ่ง มีหลายฮิตเหรอวะ น่าจะหลายฮิตแหละ <laughs> ผมว่าจำไม่ค่อยได้นะไม่ได้เล่นตัวนี้บ่อยเราดอสมา เออเรามาดึงธงตรงนี้ โอเคเราดึง เออดึงได้ไหมดึงได้ไหมจินเบ โอเคโอ้ยโห หินของตัวอะไรเบอร์เจดอ่ะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรเขาไม่ใช่ใส่วิ่งเราก็โอเคจบเกมไปเกมแรกก็ ตายกันแบบโอ้โหเละเทะเลยนะแต้มก็น้อยๆหน่อย
A few moments later.
แล้วเราอยู่เกมที่สองนะครับอ่าเขาไม่ต้องบอกพลังนะมีนิกามีโซโลมี กราฟนั่นเองนะ พลังเขาก็นั่นแหละนะ เอ่อกราฟนิจิอาคาแล้วก็เซนโงคุ ก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะโอ้เราเปิดมานิกาเรา นิกาเราโยนเลยเคยเปิดมาเราขอนี่เรา เราขอไปทงหน้าบ้านก่อนเลยละกันแล้วก็ skill ไปก่อน skill สองก่อนอุ๊ยโดนบูโฮโดนกาบูโฮทีเกือบแตกเราดอนมาก่อนโอเคเราได้เราก็ต้องดึงธงโอเคเราน่าจะไม่รอดแล้ว เรา เอ้ยเออนั่นแหละ <laughs> โอ้โหแล้วเราคุณดูนิกาเรา นิกาเราไม่ทำอะไรแล้วอันนี้คือคุณมาโยนนะนี่ คืออะไรนี่ คือไม่ได้ auto click หรืออะไร auto click ยังมีประโยชน์กว่าเลย อะไรของมันวะเนี่ยกลายเป็นแบบสามต่อสี่ไปแล้ว โอเคเรา skill สองไปก่อนโอเคทำให้เขาล้มได้อยู่แหละ น่าจะใช่แหละ โอเคก็โอเค ตอนนี้เราดึงธงจะมีอุกกาบาตมาเลยนะก็เป็น skill เปอร์เซ็นต์เลือดอีกแล้ว โอ้มัน dodge อะราคานี้มัน dodge ขี้โกงจริงๆนะเรื่อง dodge เนี่ย เอ่อถ้าเป็นตัวอื่นนี้เมื่อกี้ dodge ไม่ได้นะโอ๊ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคกาวรอให้อยู่เราก็มาดึงธงหน้าบ้านเขาเลยละกันนะ เออก็เป็น skill เปอร์เซ็นต์เลือดนะ skill ไม่ใช่ไม่ใช่ skill ดิแล้วว่าเป็นอุกกาบาตอะตอนดึงธง เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือดนะแล้วก็ถ้าเรามี buff วิ่ง เนี่ยเราก็ต้องต้องกด skill สองนะเราจะมี buff วิ่งแล้วก็ skill สองไปเราจะดึงธงได้ไม่สนศัตรูนะเรา dodge มาก่อนแล้วเราดึงธงไปก่อน น่าจะ นั่นไงเออเรามีแบบอันสถานะแปด เรามีย่นสถานะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็นี่เลยส่งลงนรกไปก่อน <laughs> เบาๆไปเบาๆไปเออคือเราก็มาดึงธงต่อเลยแล้วกันนะ แล้ว fujitora นี่เป็นตัวที่แบบ ดึงธงเร็วมากเลยนะไม่ใช่เร็วเอ้ยไม่ใช่ดึงธงเร็วแต่เรียกว่ามันแบบ ทุกอย่างอะไรมันเร็วไปหมดเลยนะแบบทุกการกระทำเนี่ย อ่าเราก็มา ธงกลางไม่น่ารอดเรามาตรงนี้ดีกว่าเป็นใครวะ คิซารุ <laughs> คิซารุคิซารุร่างแรกเลยนี่ว่า <laughs> เราจะแบบคิซารุ อี เอ็กซ์ นะอันนี้คิซารุตัวรีเจน โอเคเนี่ยเราก็ย้ายมาตรงกลางแบบรวดเร็วเลยนะ อ๋อแล้วคือแบบท่าดึงธงนี่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยนะคือแบบ ใช้แรงโน้มถ่วงในการดึงธงแล้วก็มีอุกกาบาตตกมาอะไรนี่จีเหรอเรานี่ไปละก่อนโอ้ยมัน perfect dodge เหรอเราซีมา อ้าวเฮ้ยมันโอ้โห เกมดีเกมดีตีไปตีไปนี่ไงนี่ไง เวลาโดนตีจากพวกสามสีนะสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะเราจะเด้งเลือดด้วยนะไอตอนคลิปเปิดกาชาผมมันว่าแบบโดนตีจากสีดำไงเราถึงจะเด้งเลือดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ เออก็ อืม เคยเราขึ้นมาตรงข้างบนน่าจะดึงธงไม่ทันละ แต่อีกฝั่งเขาก็น่าจะดึงธงกันไม่ทันเหมือนกันนะโอเคก็ จบกันไป จบแหละ โอเคเกมที่สองก็ มีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ แล้วเราอยู่เกมที่สามนะครับรังห้าหมื่นเก้าพันนะพูดนิดๆหน่อยๆแล้วกันมีคูซันมี เอ่อมีคิซารุแล้วก็แชงน่าจะแชงเขียวไหม เขามีคิซารุโคบี้ รุจิแล้วก็โซโลโอ้โห อุตส่าห์คิดว่าจะหนีกราฟรอดแล้ว นั่นมาเจอโคบี้อีกโอ้โหเรียกว่าสีขาวนี่เป็นสีที่ ระทมที่สุดแล้วนะใน ในเกม โอ พี บี อาร์ ของเราถึงจะเป็นตัวที่ชนะ ทั้งตั้งสามสี่เลยนะแต่ว่าก็ เดี๋ยวในเกมมันไม่ค่อยแบบ เรื่องสีอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยสนอะไรกันอยู่แล้วนะมันแบบชนะแบบข้ามสีได้สบายเลย โอเคเราก็มาดึงธงกลางก่อนเลยละกัน โอเคคิสโรก็ตีหลังก็ให้เข้านะขนาดแบบสิบกัน โอ้เราได้เมเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยโซโลเข้ามาเราดอนมา โดนลงมา นั่นไงคิด คิดไว้แล้วว่าต้องโดน <laughs> โดนจนได้โอเคเหมือนธงหน้าบ้านเขาจะไม่มีใครดึงนะ เราดึงธงนี้เสร็จแล้วเรา ก็ไปกันต่อเลยแบบรวดเร็วแบบรวดเร็วนี่เราก็มาธงหน้าบ้านเขาเลยแต่เหมือนธงกลางเอ้ย อะไรเนี่ยรุจิ อืมนายมาโยนเหรอเราก็โอเคเราก็ย้ายไปธงกลางก่อนแล้วกันนะ ตรงกลาง ฝั่งเขาดึงได้โอ้โหแล้วเพื่อนเรา โดน โดนย้ำหน้าบ้านเละเลย <laughs> โดนคิสรุฝั่งเขาโดน เคยเราก็ทำหน้าที่สายวิ่งอือหือ ไปตรงหน้าบ้านเขาโล่งน่าจะโล่งแหละโอเคโล่ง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 อยู่โล่งอยู่เราไปตรงหน้าบ้านเขาเลย เดี๋ยวเราติดวูด้วยนะ เดี๋ยวก็ดึงธงไปก่อนโอ้โห โคบี้พอ ใช่ไหม รับไป skill ไป โอเคยัง อ้าวรุจิเลือดน้อยแบบนี้เราตีไปตีไปเออ <laughs> ได้คิวด้วยว่ะโอเคตรงนี้ ตรงนี้เขาโล่งเราก็ขออนุญาตดึงธงก่อนเลยละกันนะให้ฝั่งโคบี้แล้วแล้วโคบี้เขามีร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะเล็งใส่เราไหมเนี่ย โอเคเรา อันนี้เลี้ยว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกไว้เราเข้าตรงกลางเราก็มาดึงธงนะทำหน้าที่ใส่วิ่งที่ดี ตัวของฟูจิโร่ก็มีแบบดึงธงแล้วยังคือเรา skill สองนี่นะก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีเด้งเลือดอีกโอ้โหมีเด้งเลือดจากสองทางนะทั้งจากดึงธงแล้วก็จากโดนสีแบบสามสีโจมตีนะ ก็เรียกว่าข้างดีแต่ว่า ก็ตามสไตล์สีขาวนะ ทำมาเหมือนจะชนะแบบสามสีจริงๆแล้วมันแพ้สามสีนะ ก็มันอาจจะไม่ได้แพ้เยอะนะแต่ว่า จะมีสีดำเนี่ยที่แบบแพ้หนักเลยคือแบบไม่มีตัวไหนเอาได้เลยนะขนาดแบบเอ่ออะไรกันโฟมันยังชนะแบบสีขาวหลายๆตัวได้เลยนะ โอ้เนี่ยโอ้โห โซโลตีไม่เข้าเลยว่ะตีมาเด้งเลือดเอ้ยโคบี้โอ้ โอ้อุตส่าห์จะรอดแล้วโดนดันมาเจอโคบี้อีกโอเคเกิดใหม่กันอีกทีหนึ่งนะไม่รู้ทอบเอ้ยฟูจิโทระเข้ามาเอาอะไร เอามาถึงตรงนี้ว่าใคร คู่สั้นเนาะโอ้ยเหมือน skill มันไม่ค่อยเล็งให้เท่าไหร่หรอ skill สอง skill หนึ่งไปก่อนเขียวส่งเขาลงนรกไป อ๋อต้องปล่อยอุกกาบาตมาโดนไหมโดนไหมโดนไหม อืมไม่โดนหรอ <laughs> โอเคเราเข้าตรงกลางกันต่อเลยเวลาเจ็ดวิน่าจะดึงธงทันอยู่นะธงกลางห้าวิละสี่สาม สองโอเคดึงธงทันอยู่โอ้เรียบร้อยโอเคก็ชนะกันไปนะ
A few moments later.
แล้วกูแล้วเราก็อยู่เกมสุดท้ายนะครับเออเมื่อกี้ เออโอ้โหโคบี้แล้วก็คิสรุของ ทีมเราโอ้โหมีเลโอ โซโลด้วยแล้วก็คิซารุแล้วก็ฟูจิโทระ เออยังไงดี เพื่อนเราโอเคเพื่อนเราน่าจะลง ตรงกลางลงข้างล่างเราขึ้นข้างบนนะ อืมยังไงดีโอเคเราไปตรงบ้านเขาเราไปตรงเขาเลยดีกว่าจะกาจะมาดีๆแล้ว skill ไป โอเค น่าจะเอ้ยโซโลคอดอได้เหรอวะ โอเคเราก็ดึงธง เอ้ยเรียบร้อยโอเคเอ้ยโดนแล้วเออเอออ่าอ่า โดนอะไรวะเมื่อกี้โดน knockback กระจุยเลย อะไรวะ โอเคเราก็มาธงข้างล่างต่อเอามาดึงธงกันต่อยาวๆฝั่งเขาก็มีฟูจิโทระด้วยก็เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยเลโอเอ้ยมองไม่เห็นเลยเลโอ เออ แต่เอ้ยเราต้องกด ซี ยู สองเอา buff วิ่งก่อนแล้วค่อยดึงธงไม่สนไม่สนศัตรูเอ้ยยังไงเลโอเราขออนุญาตส่งลงนรกไปไม่ตายวะโอเคเราดอนมาก่อนเราดอนของตัวอะไรได้วะน่าจะของซิโร่ตีเลโอไปโอเค ตีปกติไป โอเคเราก็ตรงกลางต่อเลยแล้วกันนะ เขาเป็นฟูจิโทระว่ะ ไม่เป็นไรเรามีโคบี้ เราคอยสกัดขาฟูจิโทระอยู่โอ้เกมนี้ค่อนข้างตึง เออโอเคเอาเราไม่ล้มด้วยวะอะไรวะเนี่ย <laughs> บักดอดหรืออะไร ไม่ล้มเฉยเลยแต่เขาดีนะ โอ้เราฝั่งเขาใส่วิ่งสามตัวเลยเราต้องดึงธงแข่งกันยาวๆแล้วโอเคเราไป ตรงกลางก่อนเลยแล้วกันนะดอนมาโอเคยังดอนได้อยู่ยังดอนอยู่ เราก็ดึงธงไปเลยยังไงนิจินิจิตีไม่เข้าอยู่แล้วเพราะเรามันแบบสี่ชนะทางไงเราเด้งเลื่อนเนี่ยเอ้ยโดน <laughs> โดนคิซารุโดนฝนแสงโอเคตีไปตีตัดเกาะดอนมายังไงยังไงเราส่งลงนรกไปเลยนี่ชื่อท่ามันนะอืม ชื่อท่ามันค่อนข้างจะแบบสุดยอดเลยขออนุญาตส่งลงนรกแบบสุภาพนะ <laughs> ยังไง คิซารุเรากด skill สองมาแบบลด damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วตอนดึงธงเราเหมือนจะ กันกัน knockback กัน มันกันอะไรวะ มันมีการ knockback แต่ว่ามันไม่กันล้มนะตัวของฟูจิโทระแล้วมันมีแบบลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเมื่อเรากำลังดึงธงอยู่โอเค ตอนนี้มันมี ฮิซารุหรอ เราขึ้นมาข้างบนเจอใคร เจอใครวะไม่เจอ เออตรงนั้นเขาไม่ได้มีลีโอนะเอ้ย เออเออ <laughs> โดนสกิดนิดนึง คือถ้าคือถ้าใส่เหรียญมาก็น่าจะกัน damage คิซารุได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอเคเลยสามสิบวิ แล้วฝั่งเขามีอะไรมีควีนด้วยเหรอ คือเราลงมาข้างล่างเรามาดึงธงหน้าบ้านเขาต่อเลยกินนี้เราดึงไปกี่ธงแล้วเนี่ยยังเยอะเลยนะดูสิ เจ็ดธงแล้วโอ้โหค่อนข้างเยอะเลย โอเคเราก็จะอยู่สองไปธงหน้าบ้านเราต่อเลยละกัน โอ้โหเกตเต็มเลยไม่มีตัวแล้วมีเลโอด้วยเหรอ ยังไงเลโอ มาตีขัดไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เออเนี่ยโอเคก็ เป็นประมาณนี้ได้เองนะครับสำหรับการ เล่น ฟูจิโทระในวันนี้ก็ขอเป็นโหมดอีเวนต์ละกันนะเพราะว่า อ่าใน rank นี่คือแบบอ่าแล้วก็บัตรอัพเรียบร้อยของผมมันมีแค่สองใบนะคือถ้าแบบไม่ได้มีสามใบก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อยากจะอัด เท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะแบบมันไม่ค่อย ครบเท่าไหร่นะแล้วก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน